ซึ่งก็ได้ยินในช่วงที่ผ่านมามีการดูดเงินจากตัว Mobile Banking Application กันมากเลย การดูดเงินเนี่ยทำยังไง
มือถือมันก็คือคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งทีนี้เนี่ย ไอ้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันออนไลน์อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ Cyber Security แอปพลิเคชันบางตัวมีความสามารถในการ แฮ็กเครื่องทำให้ได้สิทธิ์ที่เป็นสิทธิ์เขาเรียกว่า Super User ครับเป็น root ทำให้มันสามารถทำอะไรก็ได้
หมายถึงเห็นทุกอย่างทะลุปลุกโปร่งหมดของเราเก็บแค่ไหนมีอะไรกันไว้
มีสิทธิ์ ใช่มีสิทธิ์ทำได้ทุกอย่างในเครื่องเราเลยรวมถึงความสามารถในการทำ
โอเค
Remote Administration ก็หมายถึง Remote Control นั่นเอง
สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ innovative wisdom อีกครั้งหนึ่งนะครับรายการที่ทำให้เรื่องคอนเซปต์การเงินยากๆเป็นเรื่องที่ฟังเข้าใจง่ายนะครับวันนี้เรามาเปลี่ยน mood กันสักนิดนึงนะครับได้รับเกียรติจากคุณบุญชัย จรัสพรสาธิตนะครับจิตอาสาผู้ดูแลกลุ่มผู้เสียหายจากการดูดเงิน ฟังชื่อแล้วเนี่ยก็พอจะเดาได้ใช่ไหมครับจะคุยเรื่องอะไรนะครับก็ขอต้อนรับคุณบุญชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณคุณบุญชัยที่มาร่วมวันนี้มากๆนะครับวันนี้จะคุยกันก็ตามชื่อนะครับผู้เสียหายจากการดูดเงินซึ่งก็ได้ยินในช่วงที่ผ่านมามีการดูดเงินจากตัว Mobile Banking Application กันมากเลย วันนี้จะเป็นซีรีส์2ตอนคุยกันจุใจเลยครับเกี่ยวกับเรื่องการดูดเงินเนี่ยทำยังไงแล้วก็ไปจนถึงเรื่องการที่ดูแลรักษาความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยนะครับในยุคที่การใช้งาน Mobile Banking เป็นเรื่องที่แพร่หลายแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ครับเรามาคุยเลยดีกว่าครับคุณบุญชัยครับ
โอเค ถ้างั้นก่อนอื่นผมขออย่างนี้แล้วกันเรามาเริ่มต้นที่การทำความเข้าใจก่อนว่า
ครับ
Mobile Banking เนี่ย มันคืออะไร
ครับ
แล้วก็ความเสี่ยงความรับผิดชอบที่เราจะต้องรับรู้เนี่ยมันคืออะไรนะฮะ
ครับ
โอเค อย่างแรกเลย มือถือมันก็คือคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งทีนี้เนี่ย ไอ้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันออนไลน์อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ
อ่า
Cyber Security
อืม
พูดอย่างนี้ชาวบ้านทั่วไปไม่รู้จะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนแต่อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่พ่วงตามมากับการใช้ บริการ Mobile Banking แล้วนะครับอันนี้ในมุมความเสี่ยงเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันว่าในทางเทคนิคเนี้ยมันเป็นยังไงนะฮะ
ได้เลยครับ พูดถึงเรื่อง Cyber Security เหมือนแบบเจาะแฮกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อะไรทำนองนั้นเลยครับ
มีช่องทางให้คนแฮกได้ปกติคอมพิวเตอร์เราเนี่ยปิดเครื่อง
ใช่
shutdown ไม่ต่ออะไรละถอดปลั๊กทิ้งก็จบแต่มือถือถอดปลั๊กทิ้งคืออะไรในเมื่อเราคาดหวังจะให้คนติดต่อหาเราโทรหาเราหรือว่า
ก็คือจบใช่ ใช่ ใช่
message หาเราตลอดเวลาก็แปลว่าเราก็ต้องเชื่อมโยงตลอดเวลา
ใช่ ถูกต้องครับ
แปลว่าเรากำลังเปิดประตูให้กับคนที่ ประสงค์ไม่ดีกับเราหาเราตลอดเวลาหรือเปล่า
เรียกว่าเปิดประตูก็อาจจะไม่เชิงเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าเหมือนเรากำลังเดินเข้าไปในสนามหญ้าหนึ่งที่เรารู้ว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรกับระเบิดที่ยังไม่ได้ถูก
ครับ อ่า
ถอนออกไปอ่ะ
โอเคครับ
ทุกก้าวย่างที่เราเดินทุกกิจกรรมที่เราทำบนมือถือมันมีความเสี่ยงทั้งนั้น
คือเราไม่ได้อยู่บ้านเราเองแล้วเราไปอยู่ในพื้นที่ที่
ใช่ เป็นสาธารณะ
กึ่ง ซึ่งข้างหน้าจะเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวสวยงามหรือมีอะไรแฝงข้างล่างเราก็อาจจะไม่ทราบเท่าไหร่
ใช่ เราจะไม่ทราบมันยากที่เราจะแยกแยะได้นะครับอันนี้ในมุมความเสี่ยงถอนมาในเรื่องของเรื่องมุมของความรับผิดชอบบ้างนะครับ
ครับโอเค ครับ ครับ
เราลองเปรียบเทียบกับสมัยก่อนเราไปเคาน์เตอร์
ครับ
ถอนเงินนะครับธนาคารมีหน้าที่ช่วยตรวจสอบความถูกต้องว่าเฮ้ยเป็นเราจริงๆนะครับที่มาถอนเงินนะครับหน้าตาเป็นท่านอาจารย์คณิตเป็นคนมาจริงๆอันนี้ธนาคารต้องทำให้หรือเราไปกดตู้
ครับ ครับ
ATM Facility ต่างๆก็เป็นของธนาคาร
อ่า
พอมันขยับมาเป็น Mobile Banking
อืม
Facility ที่ใช้ในการถอนเงินมันกลายเป็นของเราไปแล้ว
มันเปลี่ยนไปเลยเนาะ ใช่ๆเราจำได้เวลาเข้าธนาคารเขาบอกว่ากรุณาถอดหมวกถอดแว่นตาดำ
อย่างนั้นเลย
อย่างแรกที่ขอคือว่าคุณลูกค้าขอบัตรประชาชนด้วยค่ะ ก็แปลว่าเป็นการยืนยันตัวตนว่าบัตรประชาชนเราเป็นอย่างนี้ดูหน้าอ้าวหน้าตรงบัตร นี่นายคณิตจริงมาทำธุรกรรมอยากฝากอยากถอนอยากอะไรเรารู้แล้วเป็นใคร
ใช่ครับ
เออแต่เวลาเราถอนเงินจากตู้ ATM ก็ไม่ได้ถามขนาดนั้นเลยนะครับ
ใช่ครับก็อันเนี้ยถ้าเทียบเคียงกันเนี่ยเทียบกับตู้ ATM มันก็จะใกล้เคียงกว่า
ครับ
เพราะโดยหลักการเนี่ยมันเบสอยู่บนการตรวจสอบตัวตน สองอย่างเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปแต่ตอนนี้เอาแค่ตรงนี้ก่อนว่าพอมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ธนาคารเขาเรียกว่าให้เครื่องมืออะไรเรามาในการตรวจสอบตัวตนเราบ้างนะครับถ้าเป็น ATM ก็คือเขาให้บัตรเรามาใบหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ให้รหัสส่วนตัวเรามา
ครับ
ประกอบกัน2อย่างคุณกดเงินได้นะครับ
โอเค ต้องมี2องค์ประกอบนี้รวมกันถึงจะมีสิทธิ์ในการกดเงินถอนเงินครับ
การกดเงินได้ ถ้าเป็น Mobile Banking ก็คือเขาเอาแอปพลิเคชันให้เราติดตั้งบนโทรศัพท์ซึ่งเขาก็จะเช็คว่าโทรศัพท์เนี้ยเป็นเครื่องที่เราลงทะเบียนไว้ถูกต้องอันนี้คือองค์ประกอบที่1องค์ประกอบที่2คือเขาให้รหัสส่วนตัวเรามาเหมือนกับ
ครับ
ATM เป๊ะ
โอเคแชร์กันโอเคครับแตกต่างกับตรงที่เอาก่อนหน้านี้ก็คือบัตรนี้มีใบเดียวควรจะเป็นอย่างนั้น
นะครับ ใช่ครับ
เราถืออยู่ก็เป็นของเรา
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นมือถือละเขาก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขคล้ายๆกันว่าก็ควรจะมีเครื่องเดียว
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เราถืออยู่ถึงจะมีเราลงทะเบียนว่าถ้าเกิดนายคณิตนะเปลี่ยนเครื่องมือถือ
ใช่ครับ ครับ
ไปบอกเขาใหม่ด้วยเพราะว่าเขารู้ว่าเครื่องที่ลงทะเบียนไว้คือเครื่องไหน
ครับ ใช่
โอเคครับ
ใช่ประมาณนั้นสิ่งนี้ในทางเทคนิคเนี่ยครับเขาเรียกว่า two factor authentication
อ่าครับ
ทีนี้เนี่ยไอ้คำว่า two factor authentication เนี่ย มันคือการเลือกปัจจัย2ปัจจัยจากหลายๆปัจจัยที่เราสามารถทำได้
ครับ อ่าอย่างนี้นี่เองครับ
ทีนี้ มันจะปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่เราเลือกใช่ไหมฮะ
เข้าใจละว่าถึงเป็น2ปัจจัยก็เถอะแต่บางปัจจัยก็คือแบบอันนี้ยากมากเช่นบัตรแบบคุณจะไปเอาบัตรอื่นมาได้ไงล่ะ
ครับ
ก็เข้าใจได้ง่ายหน่อยแต่แสดงว่าปัจจัยบางอย่างที่เลือกอาจจะมี
ใช่ใช่ใช่
ความง่ายต่อการปลอมแปลงมากกว่า
ใช่ใช่ถามอาจารย์คณิตนี้ก็ได้ครับระหว่าง
ครับ
ATM กับโทรศัพท์มือถืออาจารย์ว่าอย่างไรปลอดภัยกว่า
เอาผมตอนแรกนะผมคิดว่ามือถือผมปลอดภัยกว่าเพราะผมรู้อยู่ไหน
อ่า ครับ
ATM บางทีผมก็ลืมนะบัตรวางไว้ไหนแต่แบบคนหยิบไปก็
ใช่ใช่
เออถอนได้นี่
ใช่ใช่ก็คือ ATM อ่ะถ้าเราถูกคนขโมยไปเขาแอบดูเรากดรหัส
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือวิธีที่โจรสมัยก่อนเขาทำกันหรือไม่แม้แต่การติดตั้งเครื่องอ่านบัตรปลอมเอาไว้เพื่อลอกบัตรเราไปก๊อปปี้ได้
ครับ อ่า ก็สร้างบัตรจริงก๊อปขึ้นมา
ใช่
ประมาณนั้นโอเค
ใช่ทำนองนั้นแล้วก็หาวิธีติดกล้องส่องดูเรากดรหัส
อ่า
นี่คือวิธีของโจรสมัยก่อน
เพราะก็รู้แค่2อย่างเองรหัสที่ว่าก็ไม่ใช่รหัส
ใช่ใช่
password อะไรด้วยซ้ำแค่รหัสแบบ4หลัก6หลักแล้วแต่ที่เรากำหนดเอาไว้
ใช่ ใช่ครับก็คือ
ครับ
ATM ก็โดนโจรกรรมลักษณะนี้ได้แต่พอเป็นมือถือปุ๊บ
อืม ครับ
รหัส กับเครื่องมือถือ มันดันอยู่ที่เดียวกันสิครับ
อ่า ก็เป็นประเด็นนั้นไปเนาะคือในมุมแง่หนึ่งก็คือว่าเอารหัสก็ดูแบบเอ๊ะเขาจะมาติดตั้งกล้องดูรหัสเรายังไงเพราะว่าเราก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยอาจจะมองงั้นแต่ปรากฏว่า2ปัจจัยมันอยู่
ใช่ใช่
รวมกันในที่เดียวกันอ๋อ
รวมกันอยู่ในที่เดียวกัน เพราะว่าพอคนร้ายเราต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าเราต้อง assume ก่อนว่าตอนนี้ง่ายๆว่าเรารู้แล้วมือถือเราโดนแฮ็กได้
ครับ โอเค
พอคนร้ายแฮ็กมือถือไปเวลาเราใส่รหัสเราก็ใส่ในมือถือเรา
เขาก็เห็นละ
มันก็เลยกลายเป็นกุญแจสองดอกที่รวมอยู่ที่เดียวกัน
ก็กลายเป็นว่า2ดอกที่ปกติก่อนหน้านี้เนี่ยควรจะมีวิธีในการถ้าผมเป็นผู้ร้ายเนาะเข้าถึงเนี่ยยากหน่อยแต่ตอนนี้เข้าถึงได้1อันก็ได้1อันทันทีเลยดังนั้นป้องกันคือเหมือนกับ
ยากหน่อย ใช่
แทนที่มี2ชั้นในการป้องกันมันเหลือแค่ชั้นเดียวไปละ
มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นปัจจัยเสริมที่บังเอิญทำให้ไอ้กุญแจสองดอกมันถูกจับมารวมอยู่ที่เดียวกัน
อ่า ครับ ครับโอเค
ไอเดียก็คือจะประมาณนี้
แสดงว่า keyword อยู่ที่ว่าเวลาเขา แฮ็กมือถือเราได้เขาได้อะไรไปเยอะมากแล้วเขาเข้าได้ยังไงอันนี้คือสิ่งที่บางทีเราอาจจะไม่รู้ในฐานะผู้ใช้งาน
ครับ ใช่ทีนี้เราก็เลยจะข้ามมาลงนิดนึงว่า
ครับ
เราไปดูตั้งแต่ต้นกำเนิดมาเลยไอเดียไอเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
โอเค เพราะจริงทางผู้ใช้งานก็ต้องรู้แต่แรกแล้วเนอะว่ามันก็มีประเด็นอย่างเงี้ยก็ต้องมีวิธีในการกันเขาเป็นยุคๆไป
นะครับ คือถามว่าผู้ใช้งานต้องรู้แต่แรกไหมอันนี้ผมจะเป็นประเด็นที่คุยในช่วงหลังๆเลย
อ๋อขอโทษผมใช้คำผิดไม่ให้ผู้ใช้งานแต่ผู้ให้บริการขอโทษผู้บริการเขาคิดเผื่อแล้วล่ะเขาก็ต้องมีวิธีกันบางอย่างมาขึ้นมา
อ๋อโอเค ผมก็เชื่อว่ามันมีแน่นอนในต่างประเทศก็มีเดี๋ยวอาจจะเล่าเสริมด้วยว่าเทคนิคที่มันไฮเทคมากๆในการป้องกันพวกนี้คืออะไร
ครับ โอเค ครับ
แต่อย่างแรกเลยถ้าเราย้อนไปที่ผมค้นไปไกลที่สุดนะที่เห็นข่าวแบบชัดๆนะฮะ
ครับ
ปีประมาณปลายปี 2016 นะครับซึ่ง website ตัวนี้เป็น website ที่รายงานข่าวของพวกแฮกเกอร์นะครับแล้วก็เขาก็จะยืนยันว่าไอ้มือถือเราเนี่ย มันเริ่มตกอยู่ในความเสี่ยงอะไรบางอย่างก็คือ
โอเค
การที่มันมีแอปพลิเคชันบางประเภท ที่อยู่ใน Play Store เนี่ยเป็นแอปปกติ
ครับ
พอเราไปติดตั้งมันใช่ไหมครับไอ้แอปตัวนี้
ครับ
มันจะแอบติดตั้งแอปที่เป็นมัลแวร์พ่วงมาให้ด้วย
ก็หมายความว่าตัวแอปนั้นเองอาจจะไม่ได้มี
โดย
ไม่ได้เราดูไปรู้สึกว่าเอ๊ะก็ไม่ได้ไม่ปลอดภัยอะไรนี่แต่ปรากฏว่าเขาเป็นแอปเรียกพวกก็คือไปเรียกพวกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
ไม่มีปัญหา ใช่ครับ ใช่ครับภาษา อังกฤษเขาเรียกว่า dropper
โอเค
application คือตัวมันไม่ได้มีอะไร
dropper โอเค
นะครับ
แต่เป็นนกต่อละก็มาเสร็จโอเค
เป็นนกต่อภาษาไทยเรียกนกต่อได้นะครับโอเคทีนี้
ครับ
เขาก็ยืนยันว่ามันทำได้จริง
ครับ
นะครับ
แต่นี่คือตั้งแต่ปี 2017
ตั้งแต่เป็นเริ่มมีแนวคิดแบบนี้ว่าเอ้ยเราเอา
มีคดี ครับโอเค
dropper ไปลงไว้ใน Play Store
อืม
ผู้ใช้เห็นว่าปลอดภัยก็ลง ปรากฏว่ามันไปดูดแอปตัวที่เป็นอันตรายตามมาทีหลังนะครับ
ก็เหมือนกับว่าผมผ่านแล้วแต่คนอื่นที่ไม่ได้ผ่านการตรวจเนี่ยผมเนี่ยเชิญเขาเข้ามาได้เป็นนกต่อเข้ามาได้
ใช่คือปัญหามันอยู่ตรงนี้ พอเราลงแอปตัวแรกปุ๊บเนี่ยความสามารถของมันคืออะไรครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า overlay
ครับ
ก็คือมันสามารถสร้างหน้าจอขึ้นมาปิดบังสิ่งที่อยู่ข้างหลังได้
ครับ
เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอตัวอย่างให้ดูด้วยว่ามันทำยังไง
โอ้โอเค
นะครับ
ดีเลยครับ สำหรับท่านผู้ฟังนะครับวันนี้ก็จะลงเชิงเทคนิคสักนิดนึงเพื่อให้เห็นว่าจริงๆเบื้องหลังว่าทำยังไงกันนะครับข้างหน้าเรามองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าข้างหลังก็ทำแบบนี้แหละ
ใช่
ซึ่งก็จะเป็นทั้งวิธีที่เขาทำให้เราไม่เข้าใจรวมถึงบางทีผู้ให้บริการอื่นก็อาจจะไม่ได้เข้าใจ
ครับ
จนกระทั่งเกิดปัญหาขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ครับโอเค สิ่งที่ยืนยันอีกอย่างหนึ่งเรื่องของไอเดียนี้ที่ผุดขึ้นมาครับในมาตรฐานของการทำแอปพลิเคชันที่เป็น
ครับ
Mobile Banking พวกนี้
ครับ
เขาก็จะมีระบุเลยว่าตอนนี้มันมีconcern เรื่องของ การที่มี แอปพลิเคชันบางตัวมีความสามารถในการ แฮ็กเครื่องทำให้ได้สิทธิ์ที่เป็นสิทธิ์เขาเรียกว่า super user ครับเป็น root ทำให้มันสามารถทำอะไรก็ได้
หมายถึงเห็นทุกอย่างทะลุปลุกโปร่งหมดของเราเก็บแค่ไหนมีอะไรกันไว้
มีสิทธิ์ ใช่มีสิทธิ์ทำได้ทุกอย่างในเครื่องเราเลยรวมถึงความสามารถในการทำ
โอเค
Remote Administration ก็หมายถึง Remote Control นั่นเอง
อารมณ์เหมือนกับว่าเรานั่งอยู่เฉยๆทำไมจอเราขับปัดขยับปัดไปปัดมาอะไรอย่างนี้เอ๊ะ
คือ
ผีสิงหรือเปล่าไม่ใช่
นะครับมีคน
มีคนใช้แทนเราอยู่เหมือนกับปัดอยู่แต่ปัดจากระยะไกล
ใช่ ใช่
โอเค
มันก็เป็น concern ที่เขา raise ให้คนทำแอปรู้
ครับ
ทีเนี้ยบังเอิญมันไม่ได้บอกว่าจริง ๆ แล้วในทางปฏิบัตินอกจากการทำแอปให้ปลอดภัยเนี่ย มาตรการอื่นๆ เราจะต้องทำยังไง อันนี้คงเป็นส่วนที่ผู้ให้บริการต้องไปคิดต่อเองนะฮะ
ครับ โอเค
โอเคถ้างั้นผมก็จะข้ามไปดูเลยว่า หน้าจอตัวอย่างที่เขาทำเป็นเขาเรียกว่าเป็น proof of concept
ครับ
ว่าสิ่งนี้ทำได้จริง เขาได้ทดลองกับกลุ่มเป้าหมายประมาณ 20 คนสำเร็จทุกราย
โอ้ทุกราย
ทุกรายครับ เพราะว่าอย่างที่บอกมันมองไม่เห็นมันเกิดอะไรขึ้นอยู่หลังบ้านนะฮะภาษาอังกฤษเรียกว่า
ครับ
cloak and dagger ก็หมายถึงว่ามีโจรอ่ะแอบมาเราไม่รู้ตัว
อ่า
พอเราเผลอปุ๊บมันก็เสียบเรา
เขาว่ากันว่าคำนี้เคยได้ยินตอนที่บอกว่าสมัยก่อนเวลาแบบยุคกลางอะไรเงี้ยเวลาเขาสู้กันเราจะเอา ชักดาบมาสู้ตรงๆหรือว่าไม่ผมจะเอาผ้าคลุมมาซ่อนมีดไว้เผลอเมื่อไหร่ผมจ้วงคุณเลย
เสียบใช่
ลักษณะแบบนี้เลย
ใช่ครับง่ายๆเดินมาเหมือนคนปกติเลยเผลอทีหนึ่งโดนเสียบแล้ว
ครับ ครับ เดินผ่านเรียบร้อยกองมาแล้ว
นะครับทั้งนี้
โอเค
อันนี้ก็จะขอเล่นวิดีโอประกอบไปด้วยนะครับ
ครับ เดี๋ยวเรามา
ท่านผู้ฟังทางบ้านก็อาจจะต้องนึกภาพตามนิดนึงนะครับ
สำหรับท่านมารับฟังต่อทางยูทูบที่หลังนะครับเดี๋ยวดูภาพไปด้วยฟังเราภาพไปด้วย
โอเค ในวิดีโอก็จะมีคำอธิบายเบื้องต้นก่อนว่า เรียกเหมือนกับว่าสอนเราใช้งาน พอเสร็จปุ๊บมันก็ขึ้นวิดีโอมาพอเรากดเริ่มต้นมันก็ขึ้นวิดีโอมานู่นนี่นั่นโชว์แล้วก็บอกว่าอ่ะตอนนี้เราสอนคุณเสร็จแล้ว
ครับ
ซึ่งหลังบ้านเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตั้งแต่จังหวะแรกที่เรากดว่าผมจะเริ่มต้นใช้งาน ตรงนั้นเนี่ยคือเป็นการอนุญาตให้มันดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอื่นตามมาแล้ว
อันนี้เพราะในความเป็นจริงนี่คือเขาอยู่ดีๆก็คือแอปลงเครื่องเราไม่ได้เพราะว่าการใช้งานของตัวเครื่องเราเนี่ยก็ต้องมีการอนุญาตจากฝั่งเราใช่ไหมครับให้สามารถลงได้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เพียงแต่ว่าอันนี้คือว่าปุ่มอนุญาตเนี่ยไม่ได้เขียนว่าขออนุญาตแต่การกดของเราก็คือเป็นการอนุญาตไปโดยปริยายแล้ว
ใช่ครับ ปริยายถูกต้องครับเสร็จปุ๊บพอเรากดปุ๊บข้างหลังมันก็จะมีการ
โอเค
ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเสริมละซึ่งระหว่างดาวน์โหลดนั้นนะเราก็จะดูไอ้แอนิเมชันที่มันโชว์ให้เราเห็นนะครับว่า
ครับ ครับ
มันสอนเราทำอย่างนี้ให้กดนี้อย่างนั้นพอมันดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บมันก็กำหนดสิทธิ์ เพื่อขอสิทธิ์สูงสุดในการควบคุมเครื่องเรา
ซึ่งก็คือเราอนุมัติไปโดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำเขาขออยู่เพราะว่าหน้ากากที่แปะมา
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ใช่หน้ากากขออนุมัติ
ใช่ครับ
โอเค
นี่ก็คือเป็น
โอ้
concept แรกที่เขาคิดแล้วก็พิสูจให้เห็นว่าเฮ้ย
ครับ
มันทำได้จริงนะครับ
ที่คุณบุญชัยบอกว่าสามารถขึ้นหน้าจอได้คือความหมายคือตรงนี้
ใช่ครับ
คือเรามองเห็นว่า ก็เนี่ยอยากเลี้ยงแมวให้อาหารแมวไหมอะไรงี้ไหมแต่ปรากฏว่าเบื้องหลังคือว่าผมขอทำอย่างนั้นขอลงแอปนี้ขอเปิดสิทธิ์ในการใช้งานสูงสุดสูงจนขั้นที่ว่าผมเห็นทุกอย่างที่เป็นความลับของคุณได้หมดเลย
ถูกต้องครับผม ถูกต้องครับผม
โอเค
อันนี้เป็น concept ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2017
ครับเอาตายละ
ทีนี้ ผมก็กระโดดข้าม warp มาตอนนี้เลยแล้วกันครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าทุกท่านคงได้ยินข่าวอะไรกันพอสมควรแล้ว เราอาจจะมาดูหน้าจอจริงๆของมันเลย
โอเค
เพราะว่าอันนี้ผมก็ไปค้นมาเนาะ ก็ค้นเจอตัวหนึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างใหม่ด้วย นะครับมันก็จะมีคุณสมบัติอะไรหลายๆอย่างมากมายนะครับ
ครับนี่วิดีโอมาแล้วเราลองดูกัน
โอเคครับเดี๋ยวดูนะฮะเขาก็จะอธิบาย หน้าตอนนี้ก็จะเป็นการเริ่มติดตั้งแอปละเริ่มเข้าสู่โหมดของการเริ่ม
ครับ
tutorial
โอเค
เขาก็ให้เราคลิกเพื่อเริ่มนะครับ แล้วคลิก next ก็จะมีคำอธิบายนิดหน่อยว่าอันนี้เป็นหุ่นสีเขียวทำนู่นทำนี่ได้นะครับ
โอเคนี่เป็นแอปที่เขาสร้างขึ้นมาให้ดูว่ามันทำยังไงใช้ไว้ tutorial ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ดูปกติมาก
โอเค
แล้วให้เรากดโอเคเพื่อเริ่ม
ครับ อ่า
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะมีแอนิเมชันขึ้นมาให้เราดูค่าเวลา
ครับ โอเค
แบบนี้นะครับ
เอ๊ะทำไมใช้คำว่าฆ่าเวลาล่ะครับ
ค่าเวลาเพราะว่าเดี๋ยวดูหลังบ้านเกิดอะไรขึ้น
โอเค
นะครับ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเราก็ดูไปเพลินๆนะฮะเป็นหุ่นยนต์ตีกันดูสวยดี
ครับ ครับ
น่ารัก
แต่อันนี้ก็คือ distraction ล่ะ
ประมาณนั้นครับใช่เลย
นี่คือครับนี่คือ cloak ที่เกิดขึ้นอยู่
จบแล้วครับ เขามีคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ครับ
ดูไม่มีอะไรเลย
ครับ
อ่ะคราวนี้มาดู behind the scene กันหลังบ้าน
โอเค
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอเรากดปุ๊บข้างหลังมีเมนูในการอนุญาตอะไรบางอย่างซ้อนอยู่
อ่า
พอเรากด next ก็กลายเป็นการยืนยันว่าให้ทำตามนั้นได้
เข้าใจละโอเค
ปึ๊บ เพิ่มพร้อมเริ่ม tutorial หรือยังเรากดโอเคตึ๊ดหลังบ้านสิ่งที่เกิดขึ้นคือระหว่างที่เป็นแอนิเมชันค่าเวลาคือเป็นการ
ครับ มีการดาวน์โหลดแอปอื่นอยู่
กำหนดสิทธิ์นู่นนี่นั่นดาวน์โหลดแอป
อ๋อ
ตามมา
ซึ่งจอที่ขึ้นสีแดงข้างหลังเนี่ยเหมือนกับเป็นเหมือนกับถ้าสมมติเรามี X-ray vision ส่องทะลุได้ว่าเบื้องหลังหน้าจอนั้นคืออะไรแต่ตอนนี้เขามีผ้าคลุมมาคลุมจอนั้นให้เราเห็นเป็นปุ่มที่แบบกดไปก็ไม่เห็นมีอะไรนี่มีวิดีโอน่ารักให้ดูด้วยแต่ตอนนี้ตามที่วิดีโอบอกคือตอนนี้แอป
เราจะเห็น ใช่ ใช่ ใช่
malware malicious app ลงเครื่องไปเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับผมทันทีที่เราดูวิดีโอจบอันนั้นคือกระบวนการเสร็จสิ้นแอปตัวนี้จะมีสิทธิ์ทุกอย่างเนี่ยในหน้าจอนี้บอกเลย
โอเคครับ อืม
มี permission ครบทุกอย่างเลยที่สามารถทำได้ในเครื่องเรา
ครับก็ให้สำหรับท่านผู้ฟังวิทยุนะครับแอปที่จะเกิดอย่างเงี้ยเปิดเข้ากล้องได้เปิดเข้ารูปได้เปิดทุกอย่างได้แปลว่า
โทรศัพท์ได้ดู SMS เราได้
อ่า โอเค
ส่ง SMS ได้
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผู้ที่ให้บริการมือถือเนี่ยเขาก็พยายามจะ ป้องกันเรื่องตรงนี้แล้วก็คือเรามีสิทธิ์กำหนดต่างๆได้แต่ในความเป็นจริงก็คือว่าเราเป็นคนเปิดให้สิทธิ์เองโดยที่เราไม่รู้เลย
ใช่ เราไม่รู้ตัว
ก็คือ สิทธิ์ต่างๆเหล่านั้นก็เหมือนกับมีคนจับนิ้วเรากดเปิดกดเปิดกดเปิดโดยที่เราก็แค่นั่งดูวิดีโอน่ารักน่ารักอยู่เฉยๆโอเคครับน่ากลัวมาก
เป็นอย่างนั้นครับ ใช่ครับผม
โอ้ถ้าแบบนี้ก็คือตั้งแนวป้องกันอะไรไว้เนี่ยคือเราเป็นคนชักศึกเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วตั้งแต่กดปุ่มลงแอปมา
ทางนี้ ใช่มัน กลายเป็นว่าเราเป็นคนยอม <laughs> โดยที่เราไม่ได้รู้ตัว
ครับ เข้าใจแล้วถ้างั้นฝั่งผู้ให้บริการมือถือเองเขาก็คงปาดเหงื่อเหมือนกันนะเพราะว่า ก็คุณลูกค้าเป็นคนอนุญาตเองหมดเลยอะครับ
ใช่ครับในประเด็นนี้ทำอะไรไม่ได้
โอเค โอ้ แต่งี้คุณ มนชัยบอกว่ามีตัวอย่างของพวกแอปดูดเงินด้วยเลยแต่ตะกี้แค่ตัวอย่างว่าแอปเนี่ยทำอะไรก็ได้เพราะแอปตะกี้เนี่ย
ใช่ครับผม อันนี้เป็นแค่แอปแนวคิดต้องพูดอย่างเงี้ยอันนี้เป็นแค่แอปแนวคิด
อ่า โอเคครับ
ทีนี้มันก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆตลอดเวลา5ปี
ครับ
จริงๆในเมืองนอกอ่ะมันมีเวอร์ชันแรกๆออกมาก่อนแล้วแหละประมาณว่า control เครื่องลูกค้าได้
ครับ
ทำโอนเงินได้ แต่ตัวเนี้ยที่ผมหาตัวอย่างมาได้อ่ะเป็นเวอร์ชันที่ค่อนข้างใหม่เลย
โอเค
เพิ่งเห็นข่าวในปี 2023
ครับโอ้
เพราะฉะนั้นเขาเรียกอะไรความสามารถมันก็เรียกว่าจัดเต็มมากๆนะครับ
ครับ
มันเริ่มมาเลยนะครับช่วงแรกก็อย่างที่เห็นผมจะ pause ให้ดูนิดนึงก็คือหน้าจอตรงนี้
ครับ
มันเป็นหน้าจอที่เอาไว้ control เครื่องมือถือทุกเครื่องที่ติด มัลแวร์ตัวนี้ในโลกมันก็จะโชว์ได้หมดเลยว่าเครื่องไหนออนไลน์ออฟไลน์เป็นมือถือยี่ห้ออะไร
อ๋อเหมือนกับเป็นยังไงเรียกว่าเป็นอ่า
เป็น Control Center ศัพท์เทคนิคของเขาเรียกเลยว่า เป็น Control Center
control center เลย เหมือนกับเรานั่งในห้องของรักษาความปลอดภัยเห็นจอทุกอย่างหมดกล้องไหนเห็นอะไรบ้างคือลักษณะนั้น
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ขนาดนั้นเลยครับ
แต่ว่าเขาไม่อยู่ที่ตรงกล้องนะแต่ว่าเขาเห็นอะไรที่กล้องถ่ายหมดทุกอย่าง
ถูกต้องครับผม
ซึ่งสิ่งที่กล้องถ่ายคือหน้าจอเรานั่นแหละ
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
โอเค
เสร็จปุ๊บผมข้ามไปที่ หน้าจอที่เขาสามารถเลือกทำ Remote Access ได้ก่อนเลย
ครับ
ตึ๊ดพอกดปุ๊บ มันก็จะโชว์หน้าจอมา ในวิดีโอนี้เขาใช้ตัวเขาเรียกว่า Phone Emulator
ครับ
คือก็จะรันเป็นโทรศัพท์มือถือมีความสามารถใกล้เคียงกับโทรศัพท์มือถือจริงๆอยู่ในคอมพิวเตอร์เพื่อให้เราเห็นภาพชัดเจน
อ๋อ ครับ
ว่าอันนี้คือด้านขวาคือมือถือของเป้าหมาย ด้านซ้ายคือเครื่องคอมพิวเตอร์ของมิจฉาชีพ เขาก็จะเห็นทุกอย่าง เป็นหน้าจอเดียวกันเลยอย่างนี้
ก็เหมือนกับว่าเขานั่งจิ้มอยู่ที่มือถือเรานั่นแหละแล้วก็ถ้างั้นที่เวลาเราคุยกับผู้ที่ประสบภัยเขาบอกว่าเนี่ยก็เหมือนกับมือถือคือแอปมันจัดการเองต่อหน้าเลยถ้าเราไม่ทำอะไรก็เป็นแบบนี้เลยเพราะว่า emulator เครื่องจำลองตรงนี้เขาจำลองสถานการณ์เหมือนเขานั่งอยู่หน้ามือถือเราจัดการเลย
ใช่ ก็ใช่ถ้าคนที่เห็นใช่ครับถ้าคนที่เห็นใช่ ใช่ ใช่ใช่เขาคลิกตรงนี้
ครับ
มือถือเราก็โดนคลิกตรงนี้ไปด้วยอย่างนั้นเลยนะฮะ
ครับโอเค
อันนี้คือความสามารถที่เขาเรียกว่า advanced ที่สุดของมันตอนนี้คือทำแบบนี้ได้ซึ่งผมเชื่อว่าปัจจุบันนะธนาคารพยายามป้องกันตรงนี้แล้วนะฮะ
ครับ
ข้ามไป เรื่องของการขโมย password ก็จะมีคนสงสัยว่าเฮ้ยเขารู้ password เราได้ยังไงนะ
ครับ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า overlay attack คล้ายๆกับเมื่อกี้คือการสร้างหน้าจอขึ้นมาสอนไม่ให้เราเห็นแต่อันนี้สิ่งที่มันทำคืออย่างนี้ครับ
โอเค มาบังโอเคครับ
พอเราเปิดแอป
ครับ
อะไรที่เกี่ยวกับการเงิน
ครับ
มันก็จะมี list เก็บไว้เลยว่า
อ๋อเขาทราบว่าแอปการเงินโอเค
มันรู้จัก แอปการเงินอะไรบ้างอย่างหน้าจอนี้คือ Binance
ครับ
พอ เป้าหมายกดแอป Binance ปุ๊บ
alert ละ
มันจะสร้างมันไม่ alert ครับมันจะสร้างหน้าจอที่เป็นของ Binance
อ๋อ
แต่เป็นของปลอมขึ้นมาซ้อนเอาไว้
เมื่อเรากรอกเสร็จก็จะเอาข้อมูลนั้นเข้าสู่เรา
พอเรา เข้าสู่ระบบของ
อ๋อ
Command Center ของโจรไปแทนที่จะไปที่แบงก์โดยตรงมันถูกอ้อมไปที่
ครับ
Command Center ก่อน
เข้าใจแล้วซึ่งวิธีนี้เนี่ยคือเขาไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอเราเขาแค่รู้ว่าอ๋อเราเปิดแอปนี้นะเป็นแอปการเงินนะแล้วนั่นหน้าจอเขารู้ว่าแอปการเงินเข้ามาหน้าจอหน้าตาเป็นไง
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
เขาสร้างเป็นของลอกเลียนแบบขึ้นมาเมื่อกรอกเสร็จจริงๆอ่ะเรากรอกเข้าตัวเซิร์ฟเวอร์เขา
ใช่ ใช่
ไม่ได้กรอกเข้าเซิร์ฟเวอร์ของตัวผู้ให้บริการ
โดยที่เราไม่รู้ตัว
อ๋อเขาก็ได้ password ไปแล้วเพราะเราเป็นคนให้เขาไปเองเลย
ใช่ ใช่แต่ถ้าเปลี่ยนเราเปลี่ยนในมุมของสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทยจริงๆอ่ะ
ครับ
มิจฉาชีพเราฉลาดกว่านั้น เขาทำ social engineer ใช่ไหมอย่างที่
คือให้เราบอกเองเลย
ไม่ใช่ฮะคือเขาเปลี่ยนหน้าจอเป็นสรรพากร
ครับ
เปลี่ยนหน้าจอเป็นกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแทน
ครับ
ก็คือเป็นวิธีการเนียนๆอีกแบบหนึ่ง นะแต่อันเนี้ยก็บอกว่าฟีเจอร์หลักๆที่พวกแฮกเกอร์ดีไซน์มาก็คือแบบนี้เลย
โอเค
เราจะมีแอปแบงก์อะไรเขาก็มีหน้าจอเตรียมรอไว้หมดแล้ว
ครับ
ทันทีที่เราเปิดแอปปุ๊บมันก็ทำหน้าจอขึ้นมาสอน
เพราะมันก็คือดีไซน์ที่ใครๆก็เห็นถ้าเราเป็นลูกค้าธนาคารนี่ทุกคนก็เห็นหน้าจอเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ครับผมอันนี้คือฟีเจอร์หลักๆที่มันใช้ในการขโมยข้อมูลบัตรเครดิตเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ย
ครับ ครับ
ว่ามันไหลข้อมูลมันไหลเข้าไปที่โจรได้ยังไง อย่างเงี้ยฮะ
แล้วท่านที่ผู้ฟังวิทยุนะครับตอนนี้ที่ผมนั่งดูหน้าจออยู่ก็คือตัวพวกปุ่มต่างๆเวลากดไปเนี่ยมันก็ไปส่งผลต่อตัวหน้าจอนะครับของตัวผู้ใช้งานเลยแหละซึ่งเรานั่งอยู่ไกลๆเราทำอะไรก็เข้าถึงเครื่องมือถือทุกคนได้ในโลกเลยล่ะที่ลงแอปนี้ให้เราเข้าไปได้
ใช่ครับ ใช่ครับ โดยที่เราไม่รู้ตัว
ครับ
จะเห็นว่าเนี่ยเราก็ใส่ข้อมูลในแอปปกติของเราแต่ปรากฏว่าข้อมูลมันวิ่งไปที่เครื่องของโจรแทนเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
สิ่งที่เรากรอกเมื่อกี้
ในภาพหน้าจอคือเรากรอกข้อมูลอะไรไปก็ตามนะครับสรุปท้ายข้อมูลที่กรอกในนั้นเนี่ยอยู่ในหน้าจอเราเนี่ย ใน keypad เราเองก็เถอะเขาก็ข้อมูลนั้นถูกส่งมาที่เซิร์ฟเวอร์ของตัว
ใช่
คนลงแอปนี้เรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นมันก็คือง่ายๆมันสามารถขโมย password เราได้
ครับ ส่วนครั้งต่อไปก็คือว่าเราหลับอยู่เขาก็สามารถเข้าแอปเราได้ละ
ถูกต้องครับผม ถัดไป เขาจะเป็นเรื่องของการ set auto อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับเมื่อกี้เขาทำแบบ
ครับ
manual ส่งให้เราดูแต่นี้ก็คือ
ครับ
auto เลยว่ามันก็สามารถเช็คได้ว่ามีแอปตัวไหนถูกเรียกใช้งานมันก็ซ้อนหน้าจอขึ้นมา
ครับ
นี่คือหน้าจอ setting ของมัน เนี่ย ให้มันประมาณว่าถ้าศัพท์คอมพิวเตอร์เหมือนว่า config เอาไว้ล่วงหน้าได้
ครับ
ว่าเราจะตรวจสอบแอปอะไรบนเครื่องของเป้าหมายบ้าง
รู้จักแอปนี้แล้วเข้าปุ๊บเขาก็ไม่ต้องมานั่งเฝ้าเราเพราะว่าตะกี้ตัวอย่างใช่
ค่ะเขาก็ขึ้นหน้าจอมาซ้อนเพื่อขโมยข้อมูล
ครับโอเค
นะครับ สุดท้ายค่อนข้างโปรเลยอันนี้เป็นระดับโลก
ครับ
นะครับก็จะเป็นหน้าจอ สถานะ โดยรวมทั้งหมดว่าปัจจุบันเนี่ยในโลกนี้ มีเครื่องไหนติดมัลแวร์ตัวนี้แล้วบ้างอยู่ประเทศไหนโซนไหนกี่เครื่อง
ครับ อันนี้เฉพาะแอปที่เขาลงนะหมายถึงคนคนนี้ที่เขาเอาอุตสาหขึ้นมาให้ดูเนี่ยเขาลงแอปนี้ไว้แอป
ครับแอปโจรที่ใช้ในการควบคุมเครื่องทั้งหมดที่ติด
เขามีเครื่องมือมือถือในเครือข่ายเขาทั้งหมดอยู่ที่ไหนในโลกบ้าง
ใช่ ก็คือง่ายๆว่าสะดวกมากสำหรับคนที่เป็นมิจฉาชีพ
โอ้
นะครับ
ก็ขอแค่มีแอปนกต่อลงไปให้ลงตัวแอปตัวนี้อีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งแอปตัวนี้ผมเดาเนาะเวลาลงในเครื่องเราเนี่ยก็จะเป็นชื่อที่แบบเราก็ไม่รู้หรอก
ใช่ครับ
บางทีเราจำไม่ได้ซ้ำว่าลงตั้งแต่เมื่อไหร่
ใช่ใช่ที่ผมเคยเห็นเป็นที่ละ Google Parent Control
อ๋อ
Google Service Framework หรือว่า
ก็ตั้งชื่อที่แบบดูแล้วคิดว่าก็มันน่าจะปลอดภัยน่าจะเป็นของผู้ให้บริการที่เชื่อถือได้
ใช่ ใช่ซึ่งเดี๋ยวขยับไปอีก step หนึ่งครับมีที่
ครับ
Advanced กว่านี้อีกนะฮะ เรากลับไปที่สไลด์ของเรานะครับ ผมก็ไปค้น ข้อมูลมาตัวหนึ่งเพราะว่าผมเข้าใจว่าตอนนี้ธนาคารถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะธนาคารเขาป้องกันเรื่องรีโมทคอนโทรลยังไง
ครับ ครับ
เขามีการตรวจสอบการบันทึกหน้าจอ
โอเค
เมื่อไหร่ที่เครื่องนี้ถูกบันทึกหน้าจอจะไม่สามารถเข้าแอปธนาคารได้
อันนี้รวดเร็วมากเลยนะผมเข้าใจว่าแค่หลักสัปดาห์ก่อนหน้านี้เลยที่มีฟีเจอร์นี้ออกมา
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
ทีนี้คำถามก็เลยมาตกที่ว่าเอ้ย ถ้าเขาดูหน้าจอเราไม่ได้เขาโอนเงินได้ไหม
ครับ ครับ
ผมก็ไปเจอฟีเจอร์นี้มาครับมันเป็นอยู่ในตัวมัลแวร์ที่ชื่อว่า Sharkbot
ครั
มันเรียกว่า ATS คือ Automatic Transfer System
ครับโอ้ชื่อตั้งชื่อตรงไปตรงมามากเลยนะ
ชื่อตรงไปตรงมามาก
ครับ
แต่จริงๆแล้วฟีเจอร์ของมันคือการ simulate click
อ่า
แล้วก็สามารถใส่ข้อมูลลงใน field ต่างๆในหน้าจอเราได้
คือถ้าเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าฟอร์มหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยคือเราเองก็ไม่อยู่ตรงนั้นเราแค่สั่งไป
ใช่ครับ
ผมเคยได้ยินในพวกวงการธุรกิจเขาเรียกว่าเป็นกับ
ใช่ครับ
RPA ใช่ไหมฮะ Robotic Process Automation อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่เลยครับ เหมือนกันเลยครับผม
โอเค
แค่กำหนดว่าคุณอยากคลิกที่ coordinate นี้ตำแหน่ง x y สูงต่ำเท่านี้ก็สามารถ
ครับ
simulate ได้แปลว่าอะไรแปลว่าเขาไม่ต้องดูหน้าจอเรา
ครับ ครับ
ทีนี้มันใช้ฟีเจอร์นี้ทำอะไรบ้าง step แรกคือใช้ทำกับเรื่องเดียวกับไอแอปนกต่อเมื่อกี้ไอ Dopper แต่ตอนนี้มันไม่ต้องขอเราแล้วนะครับมันไม่ต้องทำหน้าจอมาหลอกเราแล้ว
ครับ
แอปพวกนี้มันก็จะกลายเป็นแอป utility ธรรมดาอย่างเช่น File Manager Virus Scan ซึ่งเราโหลดไปใช้ปกติเลยมันไม่ได้ทำอะไรกับเราเลยแต่หลังบ้านมันแอบใช้วิธีการ
โอเค
simulate click พวกนี้ ในการแปลงตัว Dropper เนี่ยแล้วก็อัปเกรดมันขึ้น ให้กลายเป็นตัว malware แบบสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้น Google Play Store โอกาสที่จะตรวจเจอมันยากมาก
ครับ
เพราะมันไม่ได้มีโค้ดอะไรที่แสดงให้เห็นว่าตัวมันเป็น
อืม
malware แต่ว่ามันแอบไปอัปเกรดทีหลัง โดยการอัปเกรดมันไม่ต้องขออนุญาตเราเพราะมัน
อืม
simulate click ได้เอง
โอเค
ตอนที่เราหลับอยู่
ก็เหมือนกับว่าเป็นเราเนี่ยก็คือเรามาคลิกเอง
ใช่ครับ เหมือนกับเราคลิกเองแต่จริงๆอ่ะมันเป็นคน
ครับ
simulate click ให้เรา
โอ้โห
อันนี้คือโหดอีกระดับหนึ่ง นะครับอย่างแรกที่มันทำอย่างที่สองก็คือเป็นไปอย่างที่คาดนะครับคือมันไม่ต้องเห็นหน้าจอเราก็ได้มันก็ไปสั่งโอนเงินมันทำสคริปต์เอาไว้ล่วงหน้า ให้เปิดแอปนี้ใส่ user นี้ใส่ password นี้โอนเงินจำนวนเท่านี้เข้าบัญชีนี้อันนั้นคือแบบแอบทำแต่มีแบบที่โหดกว่านั้นอีกครับ
ครับ โอ้
คือทำซึ่งหน้าโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย สมมติผมจะเข้าไปโอนเงินให้อย่างในหน้าจอที่โชว์ตอนนี้
ครับ
ชื่อนายจอห์นแบล็กผมก็ใส่เลขที่บัญชีไปของเมืองนอกก็ใช้คำว่า IBAN อันนี้คือเลขที่บัญชีใช่ไหมฮะ
อ่า ครับ
จังหวะที่ผมจะกดยืนยัน
ครับ
เลขที่บัญชีถูกเปลี่ยนครับ
แลกบัญชี
ถูกเปลี่ยน
โอเค
โดยที่เราดูไม่ทัน
อ๋อ
เพราะมันเปลี่ยนจังหวะที่เรากด
เพราะจอกำลังเลื่อนออกไปอะไรอย่างนี้
ใช่ครับมัน
อ่ะ
จังหวะที่เรากดยืนยันมันเปลี่ยนเลขที่บัญชีเราสิ่งที่เกิดขึ้นข้างหลังคืออะไรครับ
ครับ
ผมใส่เลขที่จริง ยอดเงินที่ต้องการ
ครับ
จังหวะกดยืนยันแอปดูดเงินมันเปลี่ยนเป็นเลขที่บัญชีปลอม
และยอดเงิน
และยอดเงินที่มันต้องการแล้วแต่ สิ่งที่ธนาคารเห็นก็คือก็ไม่เห็นอะไรก็เห็นว่าโอเค
ก็เขียนว่าเราส่งมาอย่างนี้
ก็ใช่เราขออนุญาตโอนเงินให้นายบีซึ่งเป็นอาจจะเป็น้บัญชีม้า
โอ ครับ
ธนาคารก็ส่งกลับมา ว่าขอ OTP หรืออาจจะขอสแกนหน้าซึ่งกำลังจะทำกัน
ครับ
โดยที่มันก็จะแปลงข้อมูลของธนาคารกลับเป็นบัญชีจริงใหม่ User เห็นอะไรครับเห็นบัญชีจริง
อ๋อมีส่งสลิป
ยอดเงินจริง
ออกมาปรับตรงนี้ได้อีกด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
เราก็อ้าวไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ครับเราก็สแกนหน้าให้กด OTP ให้ตามปกติ ปรากฏว่าส่งกลับไปปุ๊บธนาคารก็เห็นว่าเรายืนยัน สิ่งที่ธนาคารขอมาเป็นบัญชีปลอมนะครับ
คือฝั่งธนาคารเห็นเนี่ยเห็นเป็นคนละชุดกับที่เราเห็นเลยอารมณ์เหมือนกับว่า
ถูกต้องข้อมูลเป็นคนละชุดกัน
คือถ้าสมัยก่อนเราไปที่เคาน์เตอร์เนี่ยเราก็เห็นเราเขียนแล้วก็พนักงานก็ดูตรวจสอบต้องการโอนจริงๆใช่ไหมเสร็จแล้วก็เซ็นยืนยันไป
ใช่ครับ
ปรากฏว่าในโลกดิจิตอลคือว่าใบที่เราเซ็นแล้วยื่นให้กับใบที่พนักงานรับคนละใบกัน
คนละใบกัน
โอเค
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมก็อาจจะฝากเลยผมไม่แน่ใจว่าธนาคาร รู้หรือว่าเห็นอะไร ไอ้เทคนิคแบบนี้หรือยัง
ครับ
อาจจะต้องฝากเป็นการบ้านนิดนึงนะครับ
โอเค ผมว่าวันนี้เราคุยเรื่องเทคนิคไปเยอะมากเลยแต่ว่าสิ่งที่มาควบคู่กันก็คือว่าเราในฐานะผู้ใช้งานเนี่ยนะครับเรามี awareness หรือเรื่องพวกนี้หรือเปล่าซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในตอนถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้นะเราเห็นเรื่องเทคนิคแล้วมันอยู่ที่แอปนี่แหละแอปที่มาลงแล้วหลังบ้านทำอะไรก็ไม่ทราบแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาเห็นว่าเป็นธุรกรรมที่ต้องการทำจริงงั้นเดี๋ยวตอนถัดไปนะครับเราจะมาคุยกันครับว่าเรามีวิธีอะไรนะครับในการรักษาความปลอดภัยดูแลตัวเองได้บ้างนะครับวันนี้ผมกับคุณบุญชัยนะครับขอตัวสำหรับคลิปแรกไว้ก่อนนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ